สวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องอัดคลิปลงไปแบบนี้กราบขอโทษ FC อารุยและไฮโซนะครับ ด้วยแบรนด์เทนไซซูชิ ปักหมุดว่าจะเปิดเนี่ย วันจันทร์ที่ 10 เดือน 7เนี่ย66เนี่ย มันเปิดไม่ได้จริง ๆ ครับ คุณลูกค้าต้องกราบขออภัยครับ อุตส่าห์แจ้งโปรโมชั่นลงไปทั้ง TikTok ทั้งผ่านโซเชียลต่างๆ แล้วมันเปิดไม่ได้ ติดปัญหาเรื่องก่อสร้างนิดหน่อย จะเลื่อนเปิดไปเป็นวันที่ 15 เดือน 7 66 นี้ครับ ต้องกราบขออภัยครับ โปรโมชั่นต่างๆซาซิมิต่างๆ ราคาไม่แพง ลดแล้วลดอีก ขายกันไม่แพง ค่าเช่าไม่แพง ขายกันถูกๆอ่ะ ต้องขอกราบขออภัยนะครับ หลายท่านเหลือเกินเลย ยอด TikTok ผมลงไปไม่กี่วันยอดเยอะเหมือนกัน พอดีลูกค้าเห็นแล้วผมต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไงวันที่ 15 นี้ คิดว่า 100%ยังไงก็ไม่น่าพลาดเปิดได้แน่นอนนะครับ ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้ามากๆนะครับ อุตส่าห์ปักหมุดวันอะไรลงไปแล้ว มีการผิดพลาดอุบัติเหตุขึ้น ต้องกราบขอโทษมากๆนะครับ